คือตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าน้องแตงโมหายไปจากเรือตอนช่วงไหนอะไรเรารู้หมดแล้วนะครับ แล้วเอาไปที่ไหนแล้วก็พอรู้แล้วนะครับนะพอรู้แล้วว่า แล้วก็มีคนนอกเข้าร่วมกระบวนการมีใครบ้าง พอรู้แล้วนะครับ นะก็เดี๋ยวรอดูได้ว่า เดี๋ยวพอมือถือมาถึงเมืองไทยนะครับนะมันก็จะมีเรื่องอะไรที่ให้มันเซอร์ไพรส์มากขึ้น มีทั้งนักการเมืองที่พูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ยนะแล้วก็มีทั้งนักการเมืองบางคนเนี่ยติดต่อน้องแตงโมเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขอภาพที่น้องแตงโมที่แบบภาพโป๊อะไรเงี้ยก็มีนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน ก็เดี๋ยวก็รู้ว่าใครนะผมยังไม่เอ่ยชื่อ แต่ว่าเป็นคนดังแล้วกันเป็นนักการเมืองชื่อดังอ่ะโอ้ยเดี๋ยวรู้อ่ะพิธีกรชื่อดังก็เหมือนกันอ่ะโทรไปทำไมตอน4 ทุ่มแล้วก็มีนักข่าวโทรไปด้วยนะนักข่าวก็โทรตอน4 ทุ่มเหมือนกันเป็นพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับ ที่ดูไลฟ์สดนะครับนะ วันนี้ก็อยากจะบอกความในใจ3 ปี นะครับ ที่จะครบรอบวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของคดีน้องแตงโมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเต้มงคลกิจนะสุสินธารานนท์เนี่ยนะครับ เราก็อยากจะบอกความจริงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา3 ปีเนี่ยนะครับ เต้มงคลกิจนะครับ เป็นคนที่กระทำต่อผมเนี่ยมาตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมานะ ก็อยากจะบอกว่า ในตอนที่ผมเนี่ยได้มีการฟ้องคนบนเรือ5 คนในคดีก็หาเกี่ยวกับเรื่องของฆาตกรรมอำพรางที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็ได้รับมอบอำนาจจากคุณแม่นะมาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ผมเนี่ยได้ไปยื่นฟ้องเรียบร้อยนะครับนะ หลังจากที่เรายื่นฟ้องเสร็จปั๊บเนี่ยในช่วงเย็นดังกล่าวเนี่ยเต้มงคลกิจเนี่ยได้โทรหาผมแล้วก็จั่วผมอย่างหนักนะครับ ว่าไปฟ้องเนี่ยนะครับ ไม่มีการแจ้งคุณแม่ให้ทราบ จริงๆเราแจ้งคุณแม่ให้ทราบแล้วนะครับแล้วก็ได้นำหลักฐานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการฆาตกรรมเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยไปให้คุณแม่ดูแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเต้เนี่ยก็ไปยุยงคุณแม่นะครับ ให้มีการ ถอนฟ้องโดยการอ้างว่าเดี๋ยวถ้าผมฟ้องไปเนี่ยคุณแม่จะถูกฟ้องกลับนะครับ แล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ยต้องติดคุกอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งคุณแม่ก็ได้หลงเชื่อแล้วก็มีการมาถอนฟ้อง ในขณะนั้นนะครับ ต่อมาอีกนะครับ หลังจากที่มีการกระทำกับผมเนี่ยนะครับ เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เก็บเอาไว้เนาะเก็บเอาไว้คือได้แต่เก็บความอดทนเอาไว้นะครับ จนกระทั่งเนี่ยนะครับ ลูกน้องของเต้มงคลกิจเนี่ยก็ถูกฟ้องในคดีที่ผมถูก21ตำรวจฟ้องมานะ ผมก็มีคนที่รับผิดชอบนะครับ ในการที่ลูกน้องของเต้ถูกฟ้อง เราก็ได้มีการจ้างทนายความมาว่าความให้ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายจำนวนทั้งสิ้น 150,000 บาทนะครับสำหรับลูกน้องเต้มงคลกิจแล้วก็สามารถนะครับทำให้ศาลยกฟ้องได้นะครับ นะซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต่อมาอีกนะครับ เต้มงคลกิจเนี่ยนะครับ ก็ไปร่วมกับสสกายนะสสกายเนี่ยนะครับ ก็ไปหลอกนะครับ คนจีนโดยเอาชื่อผมเนี่ยไปอ้างนะครับนะตามประจำวันนี้เลยนะครับ ตามประจำวันที่ผมเอามาให้ดูเลยครับว่า สสเต้เนี่ยนะครับในขณะนั้นเนี่ยร่วมกับสสกายนะครับ ไปทำการหลอกลวงนักธุรกิจชาวจีนที่ทำของผิดกฎหมายก็คือของหนีภาษีนะครับแล้วก็เอาชื่อผมเนี่ยนะครับไปเรียกเงินคนจีนจำนวน 1.2 ล้านบาทนะครับนะ แล้วก็จะแบ่งกันยังไงเนี่ยผมไม่ทราบนะแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้มีการ ได้ฟังอาจารย์เดชาไลฟ์สดแล้วก็มีการพาดพิงว่าเต้มงคลกิจเนี่ยไปร้องต่ออาจารย์เดชาเนาะแล้วนำคนจีนไปร้องเนี่ยนะครับว่าผมเนี่ยมีการเรียกเงินจำนวน 1.2 ล้านบาทนะครับแล้วก็ ผมก็ได้มีการจับกุมคนจีนเนี่ยหลายครั้งนะครับแล้วก็ได้มีการเจอกันดังนั้นคนจีนเล่าให้ฟังว่าได้มีการมอบเงินจำนวน 1.2 ล้านบาทมาให้สสกายร่วมกับสสเต้จริงนะแต่โดยมีการอ้างว่าผมเนี่ยจะมาดูแลผมเพื่อให้ผมเนี่ยปิดปากไม่ให้มีการไลฟ์สดแล้วก็ไม่ให้มีการจับกุมคนจีนอีกต่อไปนะผมก็เลยได้ให้คนจีนเนี่ยไปลงประจำวันไว้ที่สภ.พระแดงนะครับนะ เนี่ยตามเอกสารเลยตามประจำวันนี้เลยนะครับ โดยมีรูปของคนจีนพาสปอร์ตที่มียืนยันนะครับว่า ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกเงินจำนวน 1.2 ล้านบาทนะครับหรือ 6 ล้านบาทตามที่อาจารย์เดชาได้มีการไลฟ์สดซึ่งคดีเนี้ยผมก็ได้มีการฟ้องอาจารย์เดชาที่ศาลสมุทรปราการแล้วอาจารย์เดชาก็ได้เข้าใจแล้วว่าไม่ได้เป็นจริงก็ได้มีการขอโทษผมก็ถอนฟ้องให้นะครับ ต่อมาอีกนะครับ ต่อมาอีกเนี่ย ผมก็ได้เพิ่งเห็นเนี่ยว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ย นะครับเห็นสสเต้เนี่ยออกมาอีกว่าให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่ามีพยานหลักฐานใหม่ที่เป็นกล้องวงจรปิดเนาะที่ได้มาจากกรมทางหลวงชนบทนะครับผมก็ได้เห็นแล้วล่ะครับว่ากล้องใต้สะพานสังฮีเนี่ยมันเป็นกล้องอันเดียวกับเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาเราได้มาแล้วแล้วเราได้ให้เอกราชนามโภคินเนี่ยดำเนินการส่งไปให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็เป็นหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่ามี คนบนเรืออยู่เพียงแค่5 คนไม่ใช่6 คนนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นหลักฐานใหม่ก็เป็นหลักฐานที่เราเคยได้มีการยื่นต่อกรมสอบสวนพิเศษในตอนแรกมาแล้วที่มีการสอบปากคำ4 คน ผมเองก็ได้มีการขอกล้องวงจรปิดจากเต้กับลูกน้องเต้เนี่ยนะครับหลังจากที่คดี21ตำรวจเนี่ยฟ้องเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ได้รับการปฏิเสธจากสสเต้ไม่ให้นะครับนะ แล้วก็ต่อมาอีกนะครับ กรณีที่เราได้มีการพูดคุยกับคุณหมอธวัชชัยเต้ได้มีการโทรหาบังแจ็คนะครับบอกบังแจ็คเนี่ยนะครับอย่ามอบโทรศัพท์ของน้องแตงโมให้กับคุณหมอธวัชชัยหรือบ้านพระอาทิตย์หรือทางผมนะครับเพราะว่าบอกว่าจะเอาถ้าให้มาแล้วเนี่ยทางพวกผมเนี่ยจะไปเรียกเงินนะกับกลุ่มคนบนเรือหรือบุคคลต่างๆนะครับอันนี้มันก็เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงแล้วก็มีคลิปเสียงด้วยนะครับที่บังแจ็คได้อัดเอาไว้ระหว่างเต้กับทางบังแจ็คนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับเต้เนี่ยยังมีการปล่อยข่าวถึงนะครับผู้ใหญ่ในระดับประเทศนะครับในทางที่เสียหายด้วยก็มีคลิปที่บังแจ็คเนี่ยได้เปิดให้ผมฟังเมื่อคืนนี้นะครับนะ ผมก็อยากจะบอกว่าขณะนี้เต้ได้มีการออกสื่อมวลชนว่าตำรวจทำคดีเนี้ยนะครับ ทำด้วยความเร่งรีบนะครับจึงไม่มีความผิดตามกฎหมายซึ่งมันสวนทางกับทางเราที่เรากำลังทำคดีนี้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการนะครับที่เราได้มีการร้องต่อดีไอด้วยว่ามีการบิดเบือน กระบวนการยุติธรรมนะครับในคดีนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เต้เนี่ยนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนและได้มีการหาแสงต่างๆนานาตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คดีเราเกิดความเสียหายจึงมีมติกันนะที่ประชุมเมื่อเช้านี้ท่านอาสุทธิ ลิ้มทองกุลได้ประกาศต่อสื่อมวลชนไปแล้วว่า ไม่มีให้เต้ไม่มีทางให้เต้มงคลกิจนะครับเข้ามาที่บ้านพระอาทิตย์เด็ดขาดรวมทั้งคุณแม่น้องแตงโมด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ พวกเราเนี่ยได้รวบรวมหลักฐานมา3 ปีแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการทำงานมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราทำมาด้วยการรวบรวมพยานหลักฐานของเราเองและขณะนี้นะครับ เราจะมีการส่งมอบโทรศัพท์มือถือน้องแตงโมนะครับให้กับกรมสอบสวนพิเศษนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับนะในเวลาประมาณ 2:00 นไม่เกิน 2:00 นนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเราจะแจ้งสื่อมวลชนให้ทราบแล้วก็ไปเป็นสักขีพยานด้วยกันที่สนามบินนะครับในการส่งมอบโทรศัพท์มือถือน้องแตงโมให้กับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยซึ่งบอกได้เลยว่าในโทรศัพท์ของน้องแตงโมเนี่ย มีคนดังๆมีนักการเมืองมีใครต่อใครนะครับโทรหาจำนวนมากนะครับแล้วก็มีไฟล์คลิปเสียงมี แชทไลน์ต่างๆจำนวนมากนะครับที่เราได้เห็นแล้วนะครับมีทั้งพิธีกรชื่อดังด้วยโทรหาน้องแตงโมในเวลา4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มเศษๆนะที่คุณรู้ได้ไงว่าน้องแตงโมเนี่ยตกเรือตอน4 ทุ่มเศษๆก่อนที่ตำรวจแถลงข่าวว่าตกในเวลา 22:34.10 นะครับกติก ได้โทรหาน้องแตงโมในเวลา 20.40 นะครับเดี๋ยวผมมีหลักฐานให้ดูนะว่าทำไมอยู่บนเรือด้วยกัน5 คน นะรวมทั้งหมด6 คนเนี่ยทำไมคุณต้องโทรหาน้องแตงโมในเวลา 20:40 น.กติกนะครับนะ เนี่ย มันมีหลักฐานอะไรอีกมากมายมีทั้งนักการเมืองนะครับนะเกี่ยวข้องมีอะไรต่างๆมีทั้งตำรวจโทรหาอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยว ทุกคนจะได้ทราบความจริงนะครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับผมจะให้อาจารย์ปานเทพเป็นผู้เผยแพร่นะครับข้อมูลต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบนะครับนะ
สอบถามค่ะแล้วโทรศัพท์ทำไมถึงเก็บไว้ที่บังแจ็คยาวนานถึง3 ปีแล้วข้อมูลมา
คุณแม่เป็นคนส่งมอบให้กับทางบางแจ๊ก
แล้วบังแจ็คได้ติดต่อมาทำไมถึงบังแจ็คถึงไม่มอบให้ตั้งแต่แรกตอน3 ปีที่แล้วคะ
เนื่องจากคดีเนี้ยเป็นคดีที่ต้องบอกว่าในขณะนั้นนะครับไม่มีใครเชื่อหลักฐานของบางแจ๊กด้วยนะครับนะแล้วก็ไม่มีใครเชื่อผมด้วยนะต้องบอกเลยว่าไม่มีใครเชื่อเรานะครับทุกคนก็เชื่อแต่คนบนเรือเชื่อกับตำรวจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีคุณอาทั้งหลายแหล่นะครับที่อยู่เบื้องหลังที่เป็นอดีตตำรวจเนี่ยนะครับเราก็มีหลักฐานอยู่แล้วว่าเขามีความสนิทสนมกับบ้านของคุณแซนนะอันนี้เรามีภาพหลักฐานอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่าไม่มีหลักฐานนะครับ
แล้วตำรวจไม่พยายามที่จะตรวจสอบโทรศัพท์หรอคะเพราะว่าก็เป็นหลักฐานสำคัญ
ตำรวจเนี่ยมีการตรวจสอบ5 คนเรามีรายชื่อของตำรวจที่ตรวจสอบคดีน้องแตงโม แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่เอาอยู่ในสำนวนของคดีน้องแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าขณะนี้ เราได้รับการประสานจากหน่วยงานราชการประสานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะปรากฏชัดนะครับว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างมีขบวนการอะไรเกี่ยวข้องบ้างมีตำรวจคนไหนโทรศัพท์หาคนบนเรือมีอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมีหมดครับนะจะรออีกไม่นานนะครับไม่เกินผมว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้ด้านทุกคนจะได้เห็นความจริงอะไรอีกมากนะ
สรุปว่างานนี้กลายเป็นว่าคุณหมอธวัชชัยบินไปอเมริกาเพื่อไปเจอบังแจ็คแล้วเอาโทรศัพท์กลับมาแทนที่จะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนไปเอาใช่ไหมคะ
มันอย่างนี้ครับขั้นตอนของกระบวนการเนี่ยในการที่จะต้องเอาเจ้าที่เนี่ยไปรับที่อเมริกา
ค่ะ
เนาะ กับการที่เราให้คุณหมอธวัชชัยเนี่ยไปรับมา
อืม
แล้วก็มาส่งมอบกันที่สนามบินเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องของ ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายของงบประมาณของกรมสอบสวนพิเศษแล้วก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าที่ของกรมสอบสวนพิเศษด้วยที่ไม่ต้องเสียเวลาขออนุมัติขอค่าใช้จ่ายเดินทางอะไรต่างๆเรายอมให้คุณหมอเนี่ยออกค่าใช้จ่ายส่วนตัวไปรับแล้วก็เอามาส่งมอบกันภายในสัปดาห์นี้นะครับ
พอจะบอก